สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Toon Anime Channel ช่องสาระดีๆของคนชาวการ์ตูน คลิปนี้เราขอนำเสนอตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ของคิเตเร็ทสึเจ้าหนูนักประดิษฐ์กันนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่หนึ่งแคปซูลดำดิน เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คล้ายแคปซูลและมีกล้องสอดแนมด้านบน คล้ายเรือดำน้ำทางคิเตเร็ทสึสร้างมาเพื่อขุดหาประวัติศาสตร์ บริเวณใต้ปราสาทที่หุบเขาที่ทางมิโยจังไปชมทุ่งดอกไม้ และสิ่งประดิษฐ์นี้ยังได้ช่วยเหลือบูตะกอริลลาจากพวกที่ลักลอบขึ้นมาค้นหาสมบัติบริเวณหุบเขาด้วยนะครับ หลังจากช่วยเหลือทางบูตะเรียบร้อยแล้ว ทางคิเตเร็ทสึก็ได้ค้นพบซากเศษสิ่งก่อสร้างและวัตถุโบราณ บริเวณใต้ปราสาทด้วยนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่สอง อุปกรณ์ควบคุมสัตว์ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทางคิเตเร็ทสึไซได้ออกแบบขึ้นมา เพื่อใช้ในการควบคุมสัตว์เลี้ยงในการแสดงละครสัตว์ แต่ทางคุโรสุเกะได้นำไปติดตามตัวสัตว์ต่างๆ เพื่อใช้ในการแสดงละครในโรงเรียนนะครับ และได้ไปติดเจ้าสุนัขที่ถูกเจ้าของรังแกให้ลุกขึ้นมาต่อสู้ แต่ก็ต่อสู้ไม่ได้ทำให้ทางคุโรสุเกะต้องใช้สุนัขอีกหลายตัวมาช่วยเหลือจัดการ แต่เจ้าสุนัขที่ถูกรังแกกลับออกมาปกป้องเจ้าของจากสุนัขตัวอื่นทำให้คุโรสุเกะซึ้งถึงความรักของเจ้าของของสุนัขตัวนั้นเป็นอย่างมาก สิ่งประดิษฐ์ที่สามกระจกหมื่นลี้ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ในการถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆ คล้ายๆกับกล้องถ่ายทอดวิดีโอนะครับ สิ่งต่างๆจะส่งไปยังเครื่องแสดงผล โดยเครื่องจะเขียนภาพลงบนกระดาษ เพื่อเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ทางคิเตเร็ทสึใช้ในการติดต่อกับทางคุโรสุเกะ ในระหว่างการเดินทางไปท่องดวงจันทร์ แต่ความเป็นจริงแล้ว ทางคิเตเร็ทสึไม่ได้ไปท่องจริงๆนะครับ แต่เครื่องไปตกที่โรงถ่ายภาพยนตร์แทน สิ่งประดิษฐ์ที่สี่ แผ่นแรงดึงดูด เป็นแผ่นที่สามารถลอยบนอากาศได้ โดยใช้หลักทางฟิสิกส์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในการดันตัวขึ้นคล้ายกับเครื่องบินนะครับ โดยคุโรสุเกะเป็นผู้ทดสอบการใช้งานและทำงานได้จริง สิ่งประดิษฐ์ที่ห้า ลูกอมระบายแค้น เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทางคิเตเร็ทสึถูกทางโอนาชิขอร้องให้ประดิษฐ์เพื่อใช้ในการแก้แค้นที่โดนทางบูตะกอริลลา โดยรูปแบบจะออกมาในของควันวิญญาณเข้าไปทำร้ายทางผู้ที่มาทำร้ายเรา แต่เกิดปัญหาขึ้นเมื่อทางควันวิญญาณของโอโตนาชิเกิดอาละวาดไม่สามารถควบคุมได้ จึงต้องให้ทางบูตะกอริลลากินลูกอมระบายแค้น เพื่อให้มีควันวิญญาณเข้ามาจัดการกับควันวิญญาณของโอตะโอนาชิ และสลายหายไปทั้งคู่ สิ่งประดิษฐ์ที่หก ไฟฉายย่อส่วน เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ในการย่อขยายสิ่งของ โดยเกิดเหตุจากทางบูตะกอริลลาวางให้ทางคิเตเร็ทสึ ช่วยในการค้นย้ายของไปไว้ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ โดยทางคิเทเรสึได้ทำการย้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่เกิดปัญหาเนื่องด้วยคุโรสเกะได้พลาดฉายไฟไปทางคิเตเรสึจนตัวเล็กลง และได้โดนสุนัขไล่จนพลัดพรากจากกัน แต่แล้วก็ได้ทางมิโยจังช่วยเหลือทำให้กลับคืนมาสู่สภาพเป็นปกตินะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่เจ็ดกล้องบันทึกอดีต เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ในการฉายภาพที่ผ่านมาแล้วตามที่เรากำหนดเวลาไว้ โดยสร้างขึ้นมาเพื่อค้นหาจับหัวขโมยที่มาขโมยของต่างๆภายในหมู่บ้าน โดยหัวขโมยที่แท้จริงแล้วเป็นเจ้าลิงน้อยนั่นเอง และได้ช่วยเหลือให้คุณลุงระลึกถึงความหลังกับภาพเก่าๆภายในหมู่บ้านในอดีต ก่อนที่แกจะย้ายไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่แปด หมวกขี้ลืม เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้เพื่อการลืมสิ่งต่างๆที่ไม่ต้องการจำ เนื่องด้วยคุณเบนโซกลุ้มใจในการอกหักกับคุณยูริ จากสาเหตุที่คุณเบนโซทำแว่นตาหายทำให้ไปทักผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่คุณยูกิ และคุณยูกิมาพบพอดีทำให้โกรธและเดินจากไป หลังจากสร้างเสร็จแล้ว ได้ทดลองกับทางคุณพ่อกับบูตาโกเรล่าที่กำลังโมโหกับสิ่งที่เกิดขึ้น และผลที่ได้ทำให้คุณพ่อและทางบูตาโกเรล่าลืมในสิ่งที่กำลังโกรธขึ้นนะครับ และต่อมาได้นำไปทดลองกับคุณเบนโซ เพื่อให้ลืมคุณยูกิ โดยผลที่ออกมาทางคุณเบนโซก็ได้ลืมคุณยูกิไปหมด และทางคุณยูกิก็เกิดนึกขึ้นมาได้ว่าทางคุณเบนโซลืมใส่แว่นตาทำให้จำคนผิด แต่ทางคุณเบนโซลืมทางคุณยูกิไปหมดแล้ว คิเซเรสึจึงได้นำความทรงจำคืน แต่ดันผิดพลาดเอาความทรงจำของคุณพ่อกับทางบูโตะกอริล่าใส่ไปแทน ทำให้เกิดเรื่องยุ่งจนทำให้คุณยูกิเข้าใจผิดจนต้องดูดความทรงจำของคุณยูกิกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลดีที่ทำให้ทั้งคู่กลับมาคบกันอีกรอบ จากการดูดความทรงจำของทั้งคู่ไปทั้งหมดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับแปดสิ่งประดิษฐ์ของคิเตเรสึเจ้าหนูนักประดิษฐ์ หากมีข้อสงสัยประการใดสามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ และคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ และขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทุกท่านติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงวินาทีนี้ Toon Anime Channel นอกจากพยายามสร้างสรรค์ความบันเทิงให้ทุกท่านแล้ว เรายังมีความตั้งใจหนึ่งในทุกคลิปคือความน่าสนใจในเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องนั้น ที่ตั้งใจรวบรวมข้อมูลมาฝากทุกท่านให้ได้อรรถรสมากขึ้น หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก่อนใคร เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดทางเราต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ